สวัสดีครับพวกเราร้านโฟนมือถือนะครับผมวันนี้มีมือถือรุ่นใหม่นะครับที่เข้ามาวางจำหน่ายขายนั่นก็คือ OPPO A38 นะครับผมสเปคคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมดีไซน์ตัวเครื่องนะครับคล้ายๆกับ OPPO Reno แล้วก็ OPPO A58 นะครับผมในกล่องก็จะแถมสายชาร์จ Type C มาให้ด้วยนะครับพร้อมกับหัวชาร์จที่เป็น fast charge นะครับ 33 วัตต์นะครับผมและอัตรา refresh rate หน้าจอตัวนี้ครับอยู่ที่ 90 เฮิรตซ์เลยนะครับผมซึ่งจะทำให้การ touch นะครับหรือว่าการสัมผัสของคุณนะครับแบบลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับผมและยังมาพร้อมนะครับกับฟีเจอร์นะครับสามารถเพิ่มเสียงได้ถึง 300% เลยนะครับผมซึ่งจะเสียงดังมากๆเลยนะครับซึ่งจะหมดปัญหาเรื่องการเสียงเบาไปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปแวะดูสเปคของเครื่องนี้ก่อนนะครับผมสเปคของเครื่องนี้นะครับจะได้ CPU เป็น MediaTek Helio G85 เลยนะครับผมแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับพร้อม fast charge 33 วัตต์นะครับหน้าจออยู่ที่ 6.56 นิ้วนะครับผมพร้อมแรมบวกได้อีกนะครับสูงสุดถึง 4 แรมเลยนะครับผม และยังไม่พอแค่นั้นนะครับผมหน้าจอตัวนี้ครับยังรองรับการดูวิดีโอแบบ 4K 60 frame rate ได้ด้วยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับในราคา 5,400 เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าหาที่ไหนไม่ได้เลยนะครับผมดูแบบว่า 60 frame rate ลื่นๆเลยนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปทดสอบลำโพงนะครับว่า 300% นะใช้งานจริงแล้วเป็นยังไงนะครับผมในการใช้งานเปิดเพลงนะครับผมเปิดแบบว่าเสียงดัง 100% ก่อนนะครับผมซึ่งเสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ถือว่าดังอยู่พอสมควรเลยนะครับผม ต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้ไม่ใช่ลำโพงคู่นะครับผมเป็นลำโพงเดี่ยวที่ออกด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเพิ่มเสียงถึง 300% ดูนะครับผมว่าเสียงที่ได้นั้นจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เรียกได้ว่าหูแทบแตกกันเลยทีเดียวนะครับผม และยังไม่พอเท่านั้นนะครับตัวนี้ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์สำหรับการเล่นเกมด้วยนะครับผมสามารถเปิดโหมดการเล่นเกมได้แล้วนะครับเพียงแค่คุณเลื่อนมือไปปัดตรงซ้ายบนนะครับก็สามารถที่จะเปิดโหมดเล่นเกมได้เลยนะครับผมซึ่งง่ายมากเลยนะฮะและเรายังสามารถที่จะ custom ได้ด้วยนะครับว่าเราจะเปิดโหมดประหยัดพลังงานหรือว่าโหมดสมดุลหรือว่าเราจะเปิดโหมด High Performance ได้เลยนะครับผมซึ่งจะมี อะไรปรับเปลี่ยนเยอะอยู่มากพอสมควรนะครับ เรามีอยู่แค่เกมเดียวนะครับนั่นตอนนี้แต่ว่าผมไม่ได้ดาวน์โหลดเกมมา ตอนนี้ก็เนี่ยถ้าเราปัดขวามาก็จะเจอประมาณนี้เลยครับผมสามารถที่จะเปิดโหมดประหยัดพลังงานนะครับ เพื่อกินพลังงานน้อยลงนะครับ แน่นอนว่ามันต้องแลกกลับมาการด้วยที่เล่นเกมที่ไม่ลื่นนะครับผมก็ใครที่เล่นเกมนะครับผมแนะนำให้เปิดโหมด High Performance เลยนะครับผมซึ่งจะทำให้การเล่นเกมของเรานะครับได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นนะครับผมอันนี้จะเป็นโหมดสำหรับการเล่นเกมนะครับ ซึ่งมันจะปิดทุกอย่างเลยนะครับ ผมไม่ให้รบกวนเราในขณะเล่นเกมนะครับ ซึ่งเป็นโหมดโฟกัสนะครับผมนี่ก็ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับเกมก็ยังเล่นไม่ได้นะครับตอนนี้ผมไม่ได้โหลดเกมเลยฮะอันนี้ก็เปิดไปก่อนนะครับ ซึ่งมันจะมีโหมดให้เราปรับอะไรเยอะมากเลยนะครับ รวมถึงการรองรับนะครับ เกมไหนที่รองรับการเปลี่ยนเสียงได้เลยครับ เราก็จะสามารถเปลี่ยนเสียงของเราได้เลยนะครับขณะที่เราพูดออกไมค์นะครับ และรองรับ Discord ได้ด้วยนะครับผม และตัวนี้ครับยังมาพร้อมกับระบบโชว์ frame rate การ์ดจอแล้วก็ CPU นะครับว่ารันอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับ CPU ก็รันอยู่นะครับ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้งานอะไรนะครับใน CPU เราจะมาลองเลื่อนกันดูนะครับCPU ขึ้นแล้วนะครับผม 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ 60 นะครับ ก็ใครที่ชอบดู frame rate การ์ดจอกับ CPU ว่าตัวเองรันที่เท่าไหร่นะครับ ก็สามารถที่จะเปิดโหมดนี้ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถูกใจกันไหมเอ่ยเลยครับ กับ OPPO A38 นะครับผม ซึ่งราคาอยู่ที่ 5,499 บาทแค่นั้นเองนะครับผม โอ้โห บอกเลยว่าคุ้มจริงๆเลยนะครับ เรื่องใช้งานก็ดีแบตเตอรี่ก็อึดนะครับ จะเลี้ยวไปในฝั่งของการดูหนังฟังเพลงก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับ แล้วก็มีโหมดสำหรับการเล่นเกมมาอีกด้วยนะครับ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ร้านโฟนมือถือของเรานะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ